นิดเดียวครับพอดีท่านกองบัญชาการเนี่ยก็ได้รับแจ้งความตามที่ทางอาจารย์จารุวรรณมาแจ้งเมื่อวันที่1 นะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็มีการตั้ง คณะพนักงานสอบสวนรับผิดชอบนะครับ
ครับ ครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยท่านรองนเรศท่านคุมเรื่องคดีนี้ครับที่เกิดในสภาครับ
ครับ
ท่านก็ได้มีการ เตรียมพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้เตรียมการ ไว้ บางส่วนนะครับรวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
ก็ในเบื้องต้นก็มีการลงประจำวันแล้วก็ได้ข้อมูลจากอาจารย์ส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ละเอียด นี่ก็คงจะได้จากท่านจากคุณหมอโดยละเอียดครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ก็ ขออนุญาตกราบเรียนโดยสรุปก่อนได้ไหมครับ
ขออินเสิร์ตสักนิดนึงได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวรายละเอียดถ้านักข่าวจะทำข่าวจะกรุณาทำแล้วก็เดี๋ยวพอเราสอบสวนเราอาจจะต้องเชิญนักข่าวไปก่อนครับ
ได้เลยครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่าน อนุชัย
ไม่ครับครับ
และคุณลุงนะครับที่ท่านกรุณาพวกเรา นะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่พวกเราคิดว่าน่าจะ เป็นการทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยเฉพาะยิ่งคือประมวลอาญามาตรา 113 เพราะในวันนั้นนี่ท่านประธานเนี่ยก็กดออดเพื่อที่จะ เชิญสสที่อยู่นอกห้องประชุมเข้าห้องประชุมนะฮะเพื่อที่จะนับจำนวน ครั้งที่หนึ่งนะครับก็มีสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ อภิปรายในเชิงกล่าวร้ายโจมตีท่านประธานรัฐสภาอย่างหนักหน่วง แต่ท่านประธานก็อดทนนะครับท่านก็เลยกดเรียกครั้งที่สอง พอกดเรียกครั้งที่สองก็ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งเนี่ยกรูกันไปที่หน้าบัลลังก์จำนวนมากเลยนะครับก็น่าจะเกินกว่า10 นาย ท่านก็ยังอดทนอีกนะท่านก็กดเป็นครั้งที่สองนะครับเพราะว่าต้องการที่จะใช้อำนาจหน้าที่ของประธานรัฐสภาในการที่จะเชิญสสเข้าห้องประชุมเพื่อ ถามมติว่าเห็นด้วยกับการ เลื่อนญัตติปรองดอง4 พรบนี้นะครับขึ้นมา พิจารณาเป็นญัตติด่วนหรือไม่ พอท่านกดครั้งที่3เท่านั้นเองนะครับก็ปรากฏว่ามีสสพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งซึ่งมากพอสมควรนะฮะเกินกว่า5ท่านเนี่ยขึ้นไป ถึงแม้ว่าจะมีกิริยาการในการที่ยกมือไหว้นะครับแต่ก็ปรากฏว่าพอไหว้แล้วก็กระชากนะฮะแล้วท่านประธานก็สะบัดมือหลบนั่นแสดงว่าท่านประธานเนี่ยไม่สนองรับแล้วเขาก็ยังฝ่าฝืนข่มขืนใจในการกระชากท่านประธานอีกนะครับ สุดท้ายนี้ท่านประธานไม่สามารถทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นประธานรัฐสภาหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรได้อีกต่อไปไม่สามารถทำหน้าที่ในฐานะอำนาจนิติบัญญัติอีกต่อไป ดังนั้นพวกกับผมเนี่ยเห็นว่าน่าจะเข้าข่ายนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายมาตรา 113 นะครับประมวลอาญาก็คือว่าใช้กำลังประทุษร้าย นะครับทำให้ไม่สามารถใช้อำนาจตามนิติบัญญัติได้กระผมก็เลยอยากจะมาร้องทุกข์กล่าวโทษให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะได้ดำเนินการสอบสวนสืบสวนในเรื่องนี้สืบต่อไปครับ ไม่ทราบว่าท่านดร.จารุพันธ์มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับกราบเรียนท่าน
ก็
ได้พูดได้
ค่ะ
อาจารย์
ก็ พวกเราได้นำหลักฐานเบื้องต้นมานะคะก็คือเป็นวิดีโอ จากรัฐสภานะคะในการประชุมในวันที่ 30 พฤษภาคม
ที่เชิด
2555 แล้วก็
เซ็นอีกที
มี ภาพเหตุการณ์นะคะที่เป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์ในช่วงที่ท่านประธานได้ เรียกนับองค์ประชุม ก็มีกลุ่มสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้เริ่มที่จะนำ ป้ายขึ้นมานะคะชูขึ้นมาในที่ประชุมว่าเป็นพรบ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะเป็นขบวนการขึ้นมาลำดับขั้นตอนแล้วก็มีการตะโกนให้ปิดประชุมเป็นระยะระยะนะคะการที่ท่านประธานเนี่ยนะคะท่านก็ได้ทำตามข้อบังคับเรียบร้อยแล้วขณะนั้นท่านก็ ให้นับองค์ประชุมพอขณะที่ให้นับองค์ประชุมเนี่ยก็มีกลุ่มสสประชาธิปัตย์เนี่ยกรูขึ้นไปบนบัลลังก์ท่านประธานเพื่อกระชากให้ท่านลงมาจากเก้าอี้ เนื่องจาก หากท่านประธานเนี่ย นะคะลุกไปจากเก้าอี้เนี่ยโดยไม่ได้กล่าวอะไรจะเป็นการปิดประชุมตามข้อบังคับของรัฐสภาดังนั้นเนี่ยก็ท่านก็ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้นะคะ ก็เกิดการกระชากท่านประธานให้ลงจากเก้าอี้ค่ะเพื่อให้เกิดการปิดประชุมตรงนี้เราก็ได้นำภาพมา หลังจากนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มสสพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นมาป้องกันท่านประธานไว้นะคะเพื่อจากการโดนประทุษร้ายนะคะอย่างรวดเร็วเนี่ย แล้วก็ท่านประธานก็เลยได้พักการประชุมตรงนี้เป็นการขัดขวาง การใช้อำนาจนิติบัญญัติ นะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วโดยมีผู้เห็นเป็นประจักษ์พยานนี่ก็คือกลุ่มสสพรรคเพื่อไทยทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึง นักข่าวที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยหลายชีวิต รวมทั้งภาพที่ได้เผยแพร่ออกไปนะคะสู่สาธารณชนใครๆก็ได้เห็นภาพว่ามีการกระทำเนี่ยอย่างเป็นกระบวนการอย่างเป็นระบบแล้วก็มากกว่า5คนขึ้นไป
เชิญคุณหมอเชิดชัยครับ
ครับขอบคุณครับ ความจริงท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะรัฐธรรมนูญได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าประธาน รัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานวุฒิสภาเนี่ย มีอำนาจหน้าที่ซึ่งเป็นไปตามข้อบังคับ เห็นไหมฮะแล้วทางสภาก็มีข้อบังคับออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วที่ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ทำก็คือตาม ข้อบังคับทุกอย่าง แล้วก็ได้รับการขัดขวางดังที่ท่านนายแพทย์เหวงกับดร.จารุพันธ์ได้กล่าวนะครับ ซึ่งคุณอภิสิทธิ์จริงๆก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ ไม่มีการห้ามปราม ลูกพรรคแล้วที่มันน่ารังเกียจก็คือแม้กระทั่งเหตุการณ์ผ่านไปแล้วยังมีสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไปลากเก้าอี้ ปกติบัลลังก์ของประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถือว่าเป็นอำนาจหนึ่งในสามอำนาจของระบอบประชาธิปไตย แล้วเบื้องบนของประธานนี่มี พระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทของในหลวงเราด้วย ซึ่งอันนี้เป็นการเขาเรียกบังอาจนะครับที่กระทำ จาบจ้วงเลยนะครับแล้วก็ทำผิดกฎหมายด้วย อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าสสที่เรามาร้องทุกข์นี่เพราะต้องการให้บ้านเมืองนี่ ดำเนินไปตามกฎหมายนะครับเพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองมีความขัดแย้งกันอันที่จะรักษาสภาพได้ก็คือต้อง ทำตามกฎหมายทุกอย่างทุกคนต้องเคารพกฎหมายเป็นสสก็ไม่ใช่ว่าจะไปยิ่งใหญ่นะครับก็ต้องทำตามกฎหมายเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
ผมว่า เดี๋ยวเหตุการณ์มัน2 วันเนี่ยฮะท่านนะ
2 วัน
วันที่ 2นี่มันที่ว่ามีการว่างมีการอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากในวัน
คือ ครับ ครับ จะมาลองทำต่อเนื่อง
ต่อเนื่องนะฮะ
คือในชั้นต้นเนี่ยเราก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานขั้นต้นมาก่อนหากว่าทางเจ้าตำรวจเนี่ยเห็นว่ามีความจำเป็นในการที่เอาพฤติกรรมในวันที่2ต่อเนื่องมาก็ยินดีที่มาให้การนะครับ ยินดีที่มาให้การเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราจะแจ้งพฤติกรรมในวันที่30พฤษภาคมก่อน นะครับและยังสืบเนื่องต่อไปนะเนื่องจากว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยังแถลงข่าวต่อสาธารณะ ต่อเนื่องนะครับว่าจะใช้ทุกรูปแบบในการเรียกคัดค้านครบทั้ง4ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์อีกอันหนึ่งคือมันมีหลายเหตุการณ์ที่ต่อเชื่อมกันทั้งหมดให้เห็นภาพนะครับแต่ผมอยากจะมากราบเรียนทางตำรวจเนี่ยในเหตุการณ์ตั้งต้นก่อน นะครับพอเหตุการณ์ตั้งต้นเนี่ยจากนั้นถ้าหากว่าทางเจ้าตำรวจเห็นว่าเกี่ยวข้องและมีความจำเป็นในการที่จะเรียกตัวพวกผมมาให้การเพิ่มเติมหรือต้องการพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีอำนวยความสะดวกให้ท่านนะเพราะต้องการให้บ้านเมืองเนี่ยมีขื่อมีแปรครับเพราะว่าอยากให้อำนาจนิติบัญญัติสามารถทำหน้าที่ได้ในวันนี้เนี่ยพฤติกรรมในวันแรกนี่ชัดเจนนะครับว่าเขามีเจตนาที่จะทำให้อำนาจนิติบัญญัติไม่สามารถที่จะใช้อำนาจได้ ทีนี้พฤติกรรมของวันที่2และวัน ถัดๆไปเนี่ยเราก็จะเตรียมพยานหลักฐานไว้ในการที่จะกราบเรียนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อเนื่องต่อไปครับ
ถามอะไรก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไง ของพนักงาน